ประชาชนต้องมีที่อยู่อาศัยเป็นของตนเอง ธนาคารอาคารสงเคราะห์และบริษัทสหมงคลฟิล์มอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด และบริษัทไทยมงคลมัลติมีเดียจำกัด ร่วมลงแรงสร้างบ้านให้กับผู้ประสบอุทกภัย ในโครงการบ้านธอส.เพื่อมนุษยชาติ ภายใต้แนวคิดนักแสดงร่วมใจสร้างบ้าน Star Build
มีทั้ง ทางภาคเอกชนก็ได้มอบเงินจำนวนหนึ่งนะครับ นอกจากร่วมทั้งทรัพย์แล้วเนี่ยยังร่วมแรงร่วมใจเพื่อมาสร้างบ้านให้ความฝันนะของคนที่คิดว่าอยากจะมีบ้านเป็นของตนเองเนี่ยสามารถมีความฝันที่เป็นจริงได้ครับ
นับเป็นแบบอย่างที่ดีของการแสดงพลังจิตอาสาในการร่วมสร้างคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีให้กับคนในสังคมไทย ที่ธนาคารอาคารสงเคราะห์จะยังคงดำเนินภารกิจนี้อย่างต่อเนื่องเพื่อสร้างสรรค์สังคมไทยให้ยั่งยืนตลอดไป